เหตุการณ์ทั่วโลกที่น่าสะเทือนใจที่บอกว่าจะเกิดขึ้นนั้น ได้เกิดขึ้นแล้ว ในวงเล็บนะคะหมายถึงสถานการณ์ผลการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ของชาวโลก เหมาะแก่การเข้ารับการบำบัดที่ทรงพลังด้วยคลื่นแสงมหาศาล ที่พวกเรากำลังส่งมาให้พวกคุณอยู่ในเวลานี้ จุดเปลี่ยนบนเส้นเวลาเดินใหม่มาถึงแล้ว พวกเราอยากให้พวกคุณรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นภายในจิตใจของพวกคุณ ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นบนโลก เป็นการทำงานหลอมรวม ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้สอดคล้องกันกับระดับพลังงานของโลกทั้งใบในเวลานี้ มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นมากกว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังเห็นในโลกแมทริกซ์นี้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันยิ่งใหญ่ อันน่าอัศจรรย์ มอบให้กับดาวเคราะห์โลก พันธมิตรโลกรายงานว่า มนุษย์สามมิติจำนวนมากมาย อย่างเหลือเชื่อ ได้เกิดการตื่นรู้ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มีการเคลื่อนไหวระดับที่สอดคล้องกันของพวกเขา ได้ผ่านขึ้นไปอยู่ในระดับมิติที่สี่ กิจกรรมแมทริกซ์ระดับโลกที่เกิดขึ้นเองบนพื้นผิว ได้เกิดขึ้นในระดับมิติที่สูงขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อมีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น ก็ให้ทำตัวให้สบายๆ แค่รับรู้ และไม่ต้องวุ่นวายอะไรมาก พวกเราใกล้เข้ามาแล้วกับเหตุการณ์ใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ อันเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของยุคอควาริอัส สตาร์เกตหรือประตูมิติที่อัศจรรย์ที่สุด กำลังจะถูกเปิดขึ้นในระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งจะช่วยให้ระดับการสั่นสะเทือนสูงในพื้นที่สูงขึ้นไปอีกระดับ แสงพระอาทิตย์จากศูนย์กลางของจักรวาลที่ทรงพลังนี้ไม่เคยปรากฏบนพื้นดินมาก่อนเลย ตั้งแต่ยุคแรกของแอตแลนติส กำลังเบนแหล่งของแสงมาที่โลก แสงระดับมิติที่ห้าที่มีการสั่นสะเทือนสูงนี้กำลังจะเปิดตัวขึ้นในไม่ช้านี้ทั่วโลก ถึงเวลาแล้วที่จะมาร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว และมองดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก จากมุมมองที่สูงขึ้น หากพวกคุณสามารถทำตัวพวกคุณตรึงไว้อยู่ในแสงสว่างให้มั่น แทนที่จะจมอยู่กับความมืดมน พวกคุณจะมีความสุข พวกคุณจะมีอนาคตที่สดใส กับโลกยุคใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากมาย เตรียมพร้อมสำหรับการส่งผ่านแสง จากชาว Pleiadian ที่กำลังจะเกิดขึ้น